ทศพิธราชธรรม คือธรรม10ประการของพระราชา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงบำเพ็ญทศพิธราชธรรมเพื่อประโยชน์ต่อประชาราษฎร์ ธรรมข้อที่1ทาน คือการให้ ทรงเสียสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทั้งในด้านบำรุงพระพุทธศาสนา และเพื่อบรรเทาความยากไร้ให้ประชาชน ทรงเป็นผู้นำในการบริจาคพระราชทรัพย์ เพื่อช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก นอกจากนี้ ทานยังหมายถึงการพระราชทานความรู้ เพื่อประชาชนจะได้ใช้เป็นเครื่องมือเลี้ยงชีพได้อย่างยั่งยืน และพระราชทานพระราชดำริ อันก่อให้เกิดสติปัญญา เพื่อ